เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับสอนโดย SOONTHON PHIMSEN ข้อนี้ก็เป็นข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ บทฟิสิกส์นิวเคลียร์และฟิสิกส์อนุภาคนะ ก็โจทย์บอกว่าจากสมการของปฏิกิริยานิวเคลียร์ S สามสาม สิบหก นะครับ บวกกับ N หนึ่งศูนย์ แล้วก็ จะได้ออกมาเป็น P สามสาม นะครับเอ่อ P สิบห้า สามสาม แล้วก็บวกกับ H หนึ่งหนึ่ง แบบเนี้ยนะครับเออ ซึ่งเป็นปฏิกิริยาที่ให้พลังงานเออเขาบอกมาด้วยว่าให้พลังงาน ศูนย์จุดห้าสาม เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ ถ้ามวลอะตอมของ S สามสาม เนี่ยนะครับมีค่าเป็น สามสิบสองจุดเก้าเจ็ดหนึ่งสี่หก U คำถามคือมวลอะตอมของ P มีค่าเท่าใดนะ P สามสาม เนี่ยมีค่าเท่าใด นะครับอืมข้อนี้ก็คือยังไง นะให้พลังงานออกมาคือ อืมอันนี้ คือพลังงานที่ได้เนี่ยมันคิดยังไงมันคิดจาก มวล ที่หายไป ถูกไหมของการเกิดปฏิกิริยาก็คือมวลเริ่มต้นของปฏิกิริยานะ ลบกับมวลตอนหลังการเกิดปฏิกิริยามีมวลหายไปเท่าไหร่เอาอันนั้นแหละเอามวลอันนั้นแหละไปคิดพลังงานได้ นะเอ่อก็คืออย่างนี้ เรารู้ว่าเราตั้งต้นอย่างนี้ครับเรารู้ว่าถ้าเรามีผลต่างของมวล นะ และผลต่างของมวลเนี่ย มา มาอะไรล่ะมาคูณกับตัวเลขตัวหนึ่งเดี๋ยว ตัวเลขอะไรละเดี๋ยวขอหาหน่อย เออ นี่เอามาคูณกับตัวนี้ เอามาคูณกับ เก้า สามหนึ่งจุดห้า อืม เก้าสามหนึ่งจุดห้า ซึ่งหน่วยของตัวที่นำมาคูณเนี่ยมันคือเมกะอิเล็กตรอนโวลต์ ต่อ U เออ นะเอาเดลต้า M เนี่ยมาคูณกับตัวเนี้ย มันจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นพลังงาน ในหน่วย เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ นะครับ อืม เออ keyword มันอยู่ตรงนี้ งั้นสิ่งที่เราต้องหาก็คือว่า ไอเดลต้า M เนี่ยมันคืออะไรเออ หาเดลต้า M นะครับ เดลต้า M เนี่ยหาไงนะ เดลต้า M เนี่ยมันหาได้จากเอามวล มวลรวมของการก่อนเกิดปฏิกิริยานะ ก่อนเกิดปฏิกิริยา ลบด้วยมวลหลังเกิดปฏิกิริยาเออมวลก่อนเกิดลบด้วยมวลหลังเกิดอ่ะทีนี้เราก็ลองไปดูว่ามวลก่อนเกิดเนี่ยพิจารณา มวลก่อนเกิดปฏิกิริยาเออมันมีมวลอะไรบ้างครับก่อนเกิดปฏิกิริยาก็มีมวลของ เอส สามสิบสาม แล้วก็นิวตรอนนะหนึ่งศูนย์นะครับเออทีนี้เราก็ต้องรู้นิดนึงว่ามวลของนิวตรอนหนึ่งศูนย์เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับเออทีนี้โน้ตไว้นิดนึงโน้ตแดงๆไว้ก็ได้ว่านิวตรอนหนึ่งศูนย์อันนี้เราต้อง <laughs> ต้องเปิดเปิดไปดูนะคงจำไม่ได้หรอกจริงโจทย์น่าจะกำหนดมาให้เนาะเออเดี๋ยวมวลของนิวตรอนเนี่ยมันคือหนึ่งจุดมวลของหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยมันเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์แปดหกหกห้า ยู โอเค นี้เราก็สามารถหาได้ว่ามวลก่อนเกิดปฏิกิริยานะงั้นเราก็จะได้มวล มวลก่อนเกิดปฏิกิริยาก็เท่ากับเอาอะไรบวกกันครับ ก็เอามวลของ เอส สามสิบสาม อ่า มวล S สามสามสิบหก บวกด้วย มวลของ N ศูนย์หนึ่ง เออ ซึ่งมันก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับ สามสิบสองจุดเก้าเจ็ดหนึ่งสี่หก U บวกกับ มวลของ N หนึ่งศูนย์ ก็เป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์แปดหกหกห้า U อ่า บวกกันได้อะไรลองดูดิ อ่ะ กดเครื่องคิดเลขครับ สามสองจุดเก้าเจ็ดหนึ่ง สี่หก งาน งานคิดเลขอะนะ มันจะยุ่ง แปดหกหกห้า ก็ได้เป็นเท่าไหร่ สามสาม จุดเก้าแปด ศูนย์หนึ่งสองห้า U สามสามจุดเก้าแปดศูนย์หนึ่งสองห้า U เออ โอเค จบนะ ทีนี้ลองมาหามวลหลังเกิดปฏิกิริยา มวล หลัง เกิด ปฏิกิ ริยา มาดูมวลหลังเกิดปฏิกิริยานะครับ โดยมวลหลังเกิดปฏิกิริยานี่มีอะไร มีมวลของอะไรบ้างครับ มีมวลของ พี สามสาม แล้วก็มวลของ เอช หนึ่งหนึ่ง นะเรากำหนดอย่างนี้แล้วกันนะ เออ เดี๋ยวเราเราโน้ตโน้ตอันนี้ก่อนเดี๋ยวนะ P ของมวลของ เอช หนึ่งหนึ่ง เนี่ยจะต้องไปเปิดก่อนอ่ะเราก็ไปเปิดหา โอ้โจทย์น่าจะกำหนดมาเนาะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว มวลของ เอช หนึ่งหนึ่ง เนี่ย เดี๋ยวหาให้ครับ มวลของ เอช หนึ่งหนึ่ง โอ้เราจำไม่ได้หรอกนะมันมันต้องเปิดหาอย่างเดียว เป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เจ็ดแปดสองห้า อยู่เออ แล้วก็กำหนดนิดนึงแล้วกันนะ ให้มันตัวแปรมันจะสั้นๆหน่อย กำหนดมวลของอะไร P สามสามสิบห้า ที่โจทย์ต้องหา ต้องการให้หาเป็น เอ็ม พี อย่างนี้แล้วกันนะ เออ สั้นดีนะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะได้ว่า มวลหลังเกิดปฏิกิริยา ก็เท่ากับอะไรครับ ก็เท่ากับมวลของ เอ็ม พี บวกกับมวลของ ถูกไหม เรากำหนดให้มวลของ พี สามสาม เนี่ยเป็น เอ็ม พี แล้วก็ไปเปิดหามวลของ เอช หนึ่งหนึ่ง เนี่ย มันเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดสองห้า ยู แล้วก็มาบวกกันนะครับ เอออืมอ่ะ ทีนี้เราก็หา เดลต้า M ได้ละ งั้น เดลต้า M ของเราก็เอามวลก่อนเกิดปฏิกิริยาก็คือ สามสามจุดเก้าแปดศูนย์หนึ่งสองห้า ยู ลบด้วย มวลหลังเกิดปฏิกิริยานะครับ เอ็ม พี บวกหนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เจ็ดแปดสองห้า ยู เออ อันนี้ เดลต้า M อ่ะ ทีนี้โจทย์บอกว่าอะไร โจทย์บอกว่า พลังงานที่ได้ออกมานะครับ เป็น ศูนย์จุดห้าสามสาม เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ ซึ่งพลังงานคิดไง พลังงานเนี่ยมันคิดได้โดยเอา เดลต้า M ที่จริงมันมาจากสมการของไอน์สไตน์ E เท่ากับ เอ็ม ซี square นะ แต่ว่าเราเอามาปรับหน่วยปรับอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาบอกว่าปรับตัว C C ค่าความเร็วแสงตรงนี้ปรับเรียบร้อยแล้ว หาพลังงานก็บอกว่าง่ายนิดเดียวให้เอา เดลต้า M เนี่ยไปคูณกับ เก้าสามหนึ่งจุดห้า ได้เลย แล้วหน่วยมันจะกรณีที่ เดลต้า M มีหน่วยเป็น U นะ เออ มี U U พ่วงท้ายอะนะ แล้วมันจะได้ตัวเลขออกมาเป็นหน่วย เป็นพลังงานในหน่วยเมกะอิเล็กตรอนโวลต์เลย แค่คูณ เก้าสามหนึ่งจุดห้า เข้าไปนะครับ เออ งั้นก็หมายความว่าถ้าเราเอา เดลต้า M เนี่ย เดลต้า M ตัวเนี้ยนะ เราพบว่าจากโจทย์ ถ้าเราเอา delta M มาคูณด้วยอะไรนะ คูณ เก้าสามหนึ่ง เก้าสามหนึ่งจุดห้า เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ per U มันจะได้พลังงานออกมาเป็น ศูนย์จุดห้าสามสาม ศูนย์จุดห้าสามสาม หน่วยมันจะออกมาเป็นเมกะอิเล็กตรอนโวลต์ เออ ถูกไหมนี้เราก็แทน delta M จากตัวที่เราหาได้เข้าไปนะ ซึ่ง delta M มันเท่ากับ สามสามจุดเก้าแปดศูนย์หนึ่งสองห้า U คูณกับอะไร คูณกับ เก้าสามหนึ่งจุดห้า ทีนี้เขียนหน่วยลงไปนิดนึงนะครับ ปกติตอนคำนวณเราไม่ค่อยชอบเขียนหน่วยใช่ไหม แต่ครั้งนี้ขอเขียนเพื่อว่า มันจะได้ไม่ต้องสับสนนะ เดี๋ยวหน่วยบางส่วนอาจจะได้ตัดกันได้ เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> ไม่หมด เฮ้ย delta U ไม่ใช่นะ เดี๋ยว delta U ตรงนี้ delta U คือตัวนี้ครับ delta U เนี่ยมันคือ สามสามจุดเก้าแปดศูนย์ หนึ่งสองห้า U ลบด้วย ลบด้วยอะไรครับ ลบด้วย เออ เรายังไม่ได้จัดรูปนะ มันก็เลยดู มันก็เลยดูงงๆหน่อย เขียนใหม่เลย เอา delta M ก่อน ไม่ใช่ delta U delta M delta M สามสาม จุดเก้าแปดศูนย์หนึ่งสองห้า U ลบด้วย อันนี้ลบตัวนี้ก็ กระจายลบเข้าไปเลยนะ เออ นี่กระจายลบเข้าไปนะ งงไหม อ่ะ เขียน เขียนแบบเดิมให้ก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยกระจาย อ่ะ เดี๋ยวกระจายไปเลยดีกว่านะ เออ M P ลบด้วย หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดสองห้า นี้เรากระจายลบเข้าไปในตัวนี้นะ M M delta U ก็จะได้มาอย่างเงี้ย เออ ตอนนี้ทั้งหมด delta U นะ แล้วก็คูณกับ เออ นี้กระจายลบเข้าไปนะครับ คูณกับ เก้าสามหนึ่งจุดห้า เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ per U มันจะเท่ากับ ศูนย์จุดห้าสามสาม เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ เออ อ่ะ งานคิดเลขครับ นี่ก็สามสาม จุดเก้าแปด ศูนย์ หนึ่งสองห้า แล้วก็ลบด้วย ลบด้วยตัวนี้นะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เจ็ดแปดสองห้า อ่า ก็เหลือเท่าไหร่ เหลือเป็น สามสองจุดเก้าเจ็ดสองสามศูนย์ศูนย์ U ลบ เอ็ม พี อ่า คูณกับ เก้าสามหนึ่งจุดห้า เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ per U เท่ากับ ศูนย์จุด ห้าสามสาม เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ ทีนี้หน่วยตัดนิดนึงนะ เออ หน่วยเมกะอิเล็กตรอนโวลต์ เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ตัดได้ เออ ทีนี้ก็แล้วก็เราก็ย้ายหนึ่ง อันนี้ มันส่วน U อย่างนี้ไหมอ่า เดี๋ยวเขียนนี่ U ตัวนี้ก็ย้ายขึ้นไปคูณนะ หน่วย U ย้ายขึ้นไปคูณ แล้วก็ย้าย เก้าสามหนึ่งจุดห้า ย้ายลงไปหาร เออ เราก็จะได้เป็น สามสองจุดเก้าเจ็ดสองสามศูนย์ศูนย์ U ลบ เอ็ม พี ก็ U ย้ายขึ้นไปคูณ ศูนย์จุดห้า สามสาม U เก้าสามหนึ่ง จุดห้า ย้ายลงมาหาร อ่า อ่ะ ทีนี้เราก็จัดการ คิดเลขออกมานะครับ หารด้วย เก้าสามหนึ่งจุดห้า ตัวเลขก็จะได้ สามสองจุดเก้าเจ็ดสองสามศูนย์ศูนย์ U ลบ เอ็ม พี ก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ห้าเจ็ดสอง U อ่า อ่ะ สุดท้ายเราก็ย้ายข้างหา เอ็ม พี ได้ครับ ก็ สามสองจุดเก้าเจ็ดสองสามศูนย์ศูนย์ U แล้วก็ย้าย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ดสอง U มาลบ แล้วก็ย้าย เอ็ม พี มาฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นบวก สุดท้ายเราก็จะได้ เอ็ม พี ออกมาเป็นเท่าไหร่ สามสองจุดเก้าเจ็ดสองสามสองศูนย์ลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ดสอง ก็จะเหลือเป็น สามสองจุดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปด U เออ ถูกไหมอืม โอเค นะ เราก็ตอบได้ มวล เขาบอกว่ามวลอะตอมของ P สามสามสิบห้า เป็น สามสองจุดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปด U อ่ะ โอเค